นี่ค่ะห้องของเราคือห้อง เกตแก้ว
โรงแรมดีกว่าไหมท้อง
นะคะหนึ่งห้องนอนได้สามเตียงมีน้ำให้ คนละขวด มีพัดลมเนาะเป็นห้องพัดลม ไม่มีแอร์นะคะมีพัดลมให้สองตัว เดี๋ยวให้ดูวิวข้างนอก จ้าเอ๋ <laughs> หลังห้องมีระเบียงนะคะ อยู่ติดกับถนนคนเดินเลยค่ะถนนคนเดินอยู่ตรงโน้นเนาะ ห้องน้ำสะอาดดีนะคะ มีชักโครก มีผ้าเช็ดตัวให้นะ แล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ โอเค โอเคโดยรวมถือว่าใช้ได้เนาะ ตอนนี้หากินขนมจีนกันนะคะ นี่เนี่ย มันเป็นร้านนี้แหละ โอ้โหมีแต่จีน นี่ไงน้ำเงี้ยวอ่ะ น้ำเงี้ยวข้าวซอยอ่ะคุณจะเลือกกินอะไร ปะ
อ่ะกี่ท่านครับ
สามจ้า
อันนี้เป็นรายการอาหารนะครับ รายการน้ำรายการเครื่องดื่มจะอยู่ใบที่สามนะครับ ใบที่สี่เป็นส้มตำแล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นอาหารตามสั่ง
จะนั่งโต๊ะไหนก็ได้ใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวจัดโต๊ะให้ครับเชิญเลยครับ
อ๋อโอเค
สามท่าน โต๊ะโต๊ะนู้นริมสุดนี้มันจะแดดร้อนเดี๋ยวพี่รอโต๊ะตรงนี้ดีกว่าขอเคลียร์โต๊ะแป๊บนึงนะฮะ
อ๋อได้ได้จ้า
เดี๋ยวเหยียบเก้าอี้สีดำขึ้นได้เลยนะครับเดี๋ยวรอน้องเคลียร์โต๊ะแป๊บนึงนะครับ
จ้า นี่นะคะ อ่ะ นี่นะคะได้มาแล้วน้ำเงี้ยว น่าอร่อยมาก แล้วก็มีข้าวซอยเนื้อนะคะ อร่อยค่ะทุกคน อยากลองชิมไอติมตัวเองก็ลองชิมมันนี่แหละบัวลอยไข่หวานน่ะ นี่นะคะ โอเค บัวลอย บัวลอย ชอบบัวลอย เดี๋ยวนะไอ้แม่ โอเคบัวลอยตัวไม่เอานะ บ่มักถั่ว อ่ะ อ่ะคุณซิมบัวลอยค่ะ บัวลอยเนี่ยของคุณ นะ
ใส่
ตรงนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าที่ หลงเขา คาเฟ่อยู่ข้างบนนู้นนะคะ ระเบียงวิวแม่กำปอง เขาขึ้นไปข้างบนนู้นเนาะ หลบรถ นี่นะคะพอถึงตรงนี้ก็ เลี้ยวขวาตรงนี้เนาะ เลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ เฮือนอุ้ย จากทางแยกเลี้ยวขวาเข้ามาตรงนี้นะคะ ข้างในไม้สวยมาก ตรงนี้ก็มีร้านเนาะ นะ คนน่าจะได้ยินเสียง มันตกแล้ว ก็ นะคะ ไหลลงไปตรงโน้น นี่นะคะทางเดินไปน้ำตก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือ เป็นทางเดินในป่าเนาะ แต่ว่าถ้า ถ้าไม่อยากเดินก็ขึ้นรถ ตรงที่จุดจอดรถ ที่วัดได้นะคะ ค่ารถคนละยี่สิบบาท ก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ รู้สึกสดชื่นมากค่ะทุกคน แต่ก็ แอบร้อนอยู่นิดๆนะคะ เราเลย ใช้พัดลมซะเลย ทุกคนคะนี่คือต้นเมี่ยงค่ะ ที่เขาไปหมักทำเมี่ยงกินกันนะคะ อืม เดี๋ยวโชว์ใบใบจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตลอดทางที่เดินก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเลยนะคะ เพราะว่า ทางเดินมันจะเป็น ทางเดินเลาะน้ำตกเนาะ โอเค น้ำตกแม่กำปองอยู่ข้างหน้าค่ะทุกคนแต่ดูแล้ว คนน่าจะเยอะ นี่นะคะ ถ้าขึ้นรถมาก็คือ มาตามถนนเส้นนี้เนาะ นะคะจะมีรถรับส่ง จอดอยู่ตรงนั้นเนาะ ก็บอกว่าคนละยี่สิบบาท อ๋ออาจารย์คนนั้นมันก็ไปใส่หมวกค่ะนะ ฮะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยมาเที่ยว นี่นะคะทุกคนน้ำตกแม่กำปองค่ะเราจะไม่ขึ้นไปข้างบนเนาะ เราจะชมไปข้างล่างก็พอแล้ว ตอนนี้เราจะเดินกลับ ในตัวหมู่บ้านนะคะ เน้นเดินนะคะเพราะว่า เราคิดว่ามันก็ได้นิดเดียว เดินแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ ใครที่ไม่ชอบเดินก็รอขึ้นรถนะคะ จะมีรถสองแถว นี่นะคะ เมื่อกี้เรามาจากทางนี้เนาะ ขึ้นไปตรงนี้นะคะ น้ำตกอยู่ตรงโน้นเนาะ ตอนนี้เราจะเดินกลับทางถนนนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ประมาณห้าร้อยเมตร เห็นดอกไม้ป่าค่ะทุกคนสีขาวๆ เดินไปเรื่อยๆจ้ะ ไม่ต้องกลัวเหนื่อยนะจ๊ะ เพราะว่า อากาศเย็นค่ะทุกคน ฝนตกทุกวันเนาะ เป็นการเดินออกกำลังกายด้วยค่ะ นี่นะคะ รอบๆ มีแต่ป่าค่ะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้หมอกขึ้น เป็นหมอกฝนเนาะ ฝนกำลังมา นี่นะคะ อ๋อ นี่นะคะ เราจะไม่ไปอ้อมทางถนนเนาะ เราจะลงทางลัดค่ะ มีทางลัดอยู่ตรงนี้นะคะ เฮ้ย แม่อะไร กระรอก กระรอก จิ๊บจิ๊บ นั่น ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว เธอมาผิดทางว่ะ <laughs> มาผิดทางนะคะทุกคน ต้องเดินลงอันโน้นค่ะ อีกอันหนึ่ง <laughs> เน้นเดินนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางโน้น เป็นทางที่เรา เอ่อ มาน้ำตกเมื่อกี้นะคะ
เดี๋ยวแม่บ้านมารับ
มองไปทางไหนก็เขียวไปหมด ดอกไม้เขาก็สวยนะคะทุกคน มีรถบริการตลอดนะคะทุกคน ดูเด็กๆ หวานกล้วยทอดมันทอดเลย งั้นเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวไหมร้านนี้ เขาได้มากินร้านนี้จะถ่ายตรงนี้ใช่ไหม เลี้ยวขวาวะ ดูน้องตัวโตหลับสบายมากโอ้ยบิ๊กขี้เกียจ ตรงนู้นอ่ะตรงนู้นก็สวยนะระวัง จะถ่ายรูปไหม มาถ่ายตรงนี้เหรอ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถประจำหมู่บ้านนะคะ เออ เป็นวัดแม่กำปอง ส่วนมากที่พักจะมีที่จอดรถให้นิดเดียว บางที่ก็ไม่มีที่จอดรถให้ต้องเอามาจอดแถวนี้นะคะ มาถึงก็ขึ้นเนินมาแล้วก็เลี้ยวเข้าตรงนี้นะ บ้านพักอะเยอะ ถ้า walk in เข้ามาก็น่าจะหาได้อยู่แหละ เห็นติดป้ายว่างตั้งเยอะ ตรงนี้เป็นน้ำตกนะคะ รถมาข้างหลัง รถมาข้างหลังครับ นี่นะคะเป็นบรรยากาศตอน สี่โมงห้าสิบแปด ข้างบนเป็นอะไร รถร้านเก้าบะเฟือง ไอศครีม ไส้อั่วอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่กลางหมู่บ้านเลย มีชั้นบนด้วย นะคะให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ ตอนเวลาใกล้จะห้าโมงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็สวยนะน่ะ ก็เปิดไฟมันก็สวยดีนะ เป็นร้านอะไรอ่ะ น่าจะเป็นของหวานเนาะ ไส้ย่างครับไส้ย่าง ไปกินไหมไส้ย่าง
มาถึงที่เยอะถึงที่แม่กระปองซื้อชิมไปเลยสิบบาทหน้าร้านจบข่าว
เอาเหรอ
เดี๋ยวเห็นป้ายของรู้น่าจะได้ทำความสะอาดแล้วนะฮะ
ไม้ละสิบบาท
ซื้อจิ้มไปเลยลูกจิ้มก็อร่อยไม่จิ้มก็อร่อย
อาทีมค่ะทีมสองไม้จ้า
เออเลือกเองได้เองหยิบเองได้ เพราะมันผ่านการต้มล้างชำแหละชันสูตรมาแล้วใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง
ถูกแล้ว
อ่า มาถึงที่เยอะถึงถิ่นอยากรู้ว่าคืออะไรแต่ต้องฟังให้จบแล้วถามได้
จ้ะ แม่ค้าก็คือคัก
นี่เปิดการขายรอบที่สองห้าจิ้มก็ล้ำมาจิ้มก็ล้ำน้ำจิ้มเส้นไม่เส้นดูหน้าแม่ค้าเป็นที่ตั้ง
จ้า
จะลาดก็ลาดจะแยกก็แยกตรงนี้
นี่นะคะตักน้ำจิ้มเองเลย
เออบอกค่อยหรอก
ไป ไส้ย่างครับไส้ย่าง ไปต่อจะไปต่อ ข้าวโพดนึ่ง ไข่ป้ามปามนะคะไข่ป้ามปาม
ข้ากำไม่จะซื้อ
ไม่ใช่กินให้ดูหน่อยดิ เยี่ยวเลย ไปนู่น อะโวคาโด อะโวคาโด โอ้น้ำผึ้ง นี่ก็ไข่ปาล์ม ไข่ปาล์มครับ ไส้อั่ว อ๋อ
รังผึ้ง
อ๋อ น่ากินเนาะ
อ๋อน้องชิมดูก่อนถ้ามันมีเกลือน้องเพิ่มเกลือขอเกลือไปไหนเนี่ย
อันนั้นจะได้ไหนเนี่ย
ห้าสิบบาท อันนี้ลูกเกลือ
ชิมไหม รังผึ้งค่ะรังผึ้งน่ากินมาก
ถ้าไปตั้งไหน
อร่อยอร่อยของดีสำหรับร่างกาย ออร์แกนิกลูก
พึ่ง พึ่งนี่ได้ตังใดนี่มานี่แม่
อ๋อหลายปีหลายตั้งลูกหลายบ้านเพิ่นส่งมานะ
นี่ไงลูก
นี่ถ้า
ห้าสิบบาท
ถ้ามันเหมือนมันโตเป็น
อ๋อ ไม่ใช่จักรยานลูกมันเป็นสกูตเตอร์
ดูขอบคุณ
รังผึ้งหนึ่งห้าสิบบาท
ค่ะ
ห้าสิบบาท
เนี่ยเกลือนี่นะ
ห้าสิบบาท
นี่นะคะทุกคน รังผึ้งนึ่ง อร่อยค่ะ